มา เอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาคลิปเกมเอาอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะคลิปเกมอะไรแล้วอ่ะ โทรศัพท์เราก็ไม่ค่อยรองรับเกมที่มันพื้นที่เยอะเลยอะ อย่างเกนชินฉันต้องไปเล่นในคอมเลย เพราะว่าในมือถือฉันรับไม่ไหว คือฉันโหลดมาได้นะแต่ฉันเล่นไม่ได้เพราะมันโหลดทรัพยากรต้องหลักหมื่น MB อ่ะ โทรศัพท์ฉันมีแค่ 64 GB เอง วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเตเซียอีกแล้ว เพราะว่าเฮอ skin นี้มาก เพิ่งได้มา เกือบเอาไม่ทันเนี่ย ดีนะเมื่อวานเติม
สู่ ROV
ดีนะเมื่อวานเติมไปเติมคูปองไป 99 คูปอง ถ้าไม่เติมมันก็ไม่ได้อะเพราะว่าไม่มีใครช่วย
รวยด้วยกัน
99 คูปอง แล้วถามว่า skin นี้ทำไมต้องเติมมันฟรีไม่ใช่หรอ ก็ใช่ไง แต่ว่าต้องใช้เต็มสะต้องใช้เต็มแต่มันเหลือกี่สะมันเหลือ35หลอดมานะเหลือ35ใช่แล้ว แล้วก็เลยต้องตัดสินใจเติม 99 คูปอง แต่มันก็ไม่ได้แพงนะ35ปองเอง ก็ไม่ได้แพงอะไรมาก ก็ดีกว่าไปซื้อราคาตรงๆก็คือ510คูปองนะคะ510คูปองก็มาเติมประมาณ600คูปองอะทุกคน มันก็ไม่ไหวใช่ไหมล่ะเออ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรตานี้จะแพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเล่นธรรมดานะทุกคน เราไม่ได้เล่นแรงค่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ๋อแล้วทำไมไมค์มันชอบตืดๆวะ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไมค์มันชอบตืดๆตืดๆแล้วไม่มีใคร roam เหมือนอะเคน roam เคนมันไปไหนเคนมวย
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้
ก็มีแค่ skin เนี่ยที่เราพอเติมได้ เพราะว่า skin อื่น skin heroic เราก็อยากจะเติมนะแต่มันต้อง270คูปองอะ คือเราไม่ได้มีงบเติม200ไง มีแค่หลักสิบอะเข้าใจปะงบน้อยค่ะทุกคน
ใครจะได้
ถึงจะเป็นตัวที่เราอวยก็จริงแต่มันก็ไม่ค่อยมีตังค์เติมนะ ถึงจะมีตังค์เติมแต่ก็น้อย
ถอย
น้อยนะที่ฉันจะเติม
Double kill.
โอ้ยยูเอะมาเวนกรรม
ถอย
ตายซะน่ารำคาญ เบไกลเลยชื่อรำคาญแกงกันแหละไอยูเอะยูเอะนี่ก็แรงนะ ยูเอะนี่มันเอามาแก้ทางอิกกี้ได้นะคะทุกคนแต่เสียใจด้วยฉันไม่ได้เอาอิกกี้มา แล้วฝั่งข้ามมันมีอิกกี้ แกจะเอายูเอะไปแก้ทางตัวเพื่อนตัวเองเหรอเนี่ยฮะคือยูเอะมันสามารถแก้ทางได้อิกกี้แล้วก็แก้ทางได้หลายตัวนะคะ ที่มันยิง skill ไกลๆอะแต่ขอโทษทีถึงฉันจะยิง skill ไกลแต่ฉันก็มีโล่นะคะ โทษทีค่ะฉันมีโล่เอาจริงเรามีท่าเต้นสาวท่าเต้นนะอีกท่าเต้นหนึ่งเป็นท่าเต้นของเตียวเซียน ถ้าถามว่าทำไมเราไม่เอาท่าเต้นนั้นมาลงก็คือท่าเต้นนั้นเราไม่มาไม่ทันแล้วเราไม่รู้ด้วยว่า skin เนี่ยมันมีท่าเต้นประจำตัวด้วยนะคะทุกคน ขออภัยด้วยจริง
Onslaught.
ตายซะน่ารำคาญ ไปคุยกับลาวม่วงไป หมั่นไส้ ฉันก็จะตายเหมือนกันนั่นแหละไอเทนมันทุบเทลเอา SQ มาปะเนี่ยนั่นเขาให้เทลเอา SQ มา ก็ว่ามันแรงแรง มูลาดโอ้โหมูลาดทิ้งร่างทรงไว้ตรงนี้ดิ จริงๆก็อยากจะเล่นอาญาแต่ก็เบื่อแล้วเพราะเล่นอาญามานานแล้วทุกคน ถึงฉันจะเล่นเกมซ้ำๆก็คือเกม RV แต่อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้ก๊อปใครมาลง อันนี้ก็เหมือนเป็นการรีวิว skin ไปด้วยแต่มันก็แบบ skin มันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์เหมือน skin เว็บนะคะทุกคน มันก็เป็นแบบ มันก็แบบเอฟเฟกต์มันก็คือมะม่วงหาวมะนาวโหใช่ที่ไหนล่ะ มันคือเอฟเฟกต์อะไรแต่มันก็แบบไม่ได้สวยอะไรมากหรอกแต่มันก็พอแบบ พอดีเนาะ เวนตัน โอ้ยฉันเกลียดเทน
ด้วยใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ทุกคนเราไม่ชอบเทนเลยอ่ะ เบื่อเทน ถ้าเทมันดันได้ถ้าเทมันดันเราก็จบแล้ว
กำลังถูกส่งออกไป
เอ้ยไออีกแล้วโอเมนทำไมมันชอบแจกกันจังวะ
ถูกโจมตี
อย่าแจกได้ไหมเพื่อนขอร้องล่ะ เลนบนก็โดนเลนกลางก็โดนโอ้ย
ช่วยดู
ฉันจะไปเลนไหนก่อนดีคะ
ทำให้ข้า
ตายซะตายหายสิ้นดี เอาคืนฝั่งข้ามมั่งก็แลกๆกันไปไงฉันตายให้แกแกก็ต้องตายให้ฉัน ถึงฉันจะได้แค่6คิวก็เถอะ แต่ก็คือคิวที่ฉันได้มา อะไรก็ตั้งนาน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อุ้ย แรง
Kill. ไม่อยากจะเชื่อ Triple kill.
เกือบตายแน่ เกือบคิดค่ะทุกคน skin นี้เหอะค่ะถึงจะราคาไม่แพงแต่น้อยมันก็35ปองอะเนาะ
ถูกโจมตี
skin ราคา35ปองก็ไหวอยู่นะคะดีกว่า510คูปอง510คูปองก็เติมประมาณ600บาท
มังกรเป็นคนต่อ
ยอมเติมไหมนี่เท่านี้ก็พอแล้ว
You have defeated
อีกกี้มันเหมือนเจตนาแจกแต่ก็น่าจะไม่ได้แจกมั้ง หรือว่าอีกกี้มันเล่นไม่เป็นวะไม่แน่ สลับเลนค่ะ
ได้เลย
ฉันชักจะเบื่อฟอร์เลยแล้วนะ
จะปกคลุมทุกๆสิ่ง
ตายซะ รำคาญ เข้าใจปะ หมั่นไส้ไง อุ้ยเทวนัท
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
งานเข้าแล้ว เคนหมวยฉัน
Kill.
โอเมนแตกอีก แต่งั้นก็ได้มันหนึ่งคิว มา
ระวังพุ่มไม้ด้วยกำลังไป ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อน ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ใช้แข็งไม่โดน ใช้แข็งไม่โดนนะแล้วมันคือ ถึกเหลือเกินวะ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ถึกเหลือเกิน เทมันก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ย
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
Destroyed.
มานาไม่มี ชิป มานาไม่มีว่ะ
รวมตัว การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรือง ดีมาก
ไม่ไหวว่ะมานาไม่มีอ่ะ มานาไม่มี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แล้วเมื่อไหร่มันจะดันป้อมกลางวะเนี่ยฮะถามหน่อยฉันก็อยากจะดันนะแต่ฉันกลัวยูเอะเหมือนกันนั่นแหละ
Destroyed a tower.
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
An enemy has been defeated.
ตายสักทีโอเค ตายไปแล้วโฟเรน
ได้เลย
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
ตีแตกหนึ่ง
Triple kill.
สวยมีสวย เลือดหมดอยู่แล้วเป็นอะไรวะเนี่ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ยูเอกก็แรงนะเนี่ย แต่ยูเอกมันจะเอามาแก้ทางอีกกี้ดิ
ถอย
แล้วฝั่งข้างก็มีอีกกี้
An enemy has been defeated.
ให้พี่เทมันออกก่อนท้อนหน่อย
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
ขยันตามมาก็ตายซะ
อาณาจักรมังกรจะไม่ก้มหัวให้ใครทั้งนั้น
เลือดหมดอีกแล้ว
ถอยได้
ขอบัฟได้ไหม ขอบัฟฟ้านะลูกพี่
Your team has destroyed a tower.
ขอบัฟฟ้าหน่อย ครับ
Ultimate.
ลมหนาวมาถึงแล้ว
ชนะแหละถ้ามีเตียวเซียน ดีนะไม่ได้เอาคิสซี่มาถ้าเอาคิสซี่มาน่าจะโดน ล้วงยับ
Has destroyed a tower.
ถึงจะแช่แข็งไม่โดนแต่มันก็แช่ได้อยู่
ใครจะได้ขึ้นครองราชย์อาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
ถ้าเรามีมานาแล้วแชนติดเอเลยเพราะว่ามานามันถ้าเรามีบัฟฟ้า
Dominating.
ตายซะ
Double kill.
อย่าได้อยู่เลยมึง ดีนะไม่ตาย เพราะมีพลังแห่งเอลซ่า
หิมะ
เราให้เทียวดันป้อมนะคะทุกคนเราไม่อยากดันเอง
จะปกคลุมทุกๆสิ่ง
carry มีหน้าที่ดันป้อมส่วน mage มีหน้าที่ผลิต damage ให้กับเพื่อนร่วมทีม
ถอยคือลูกศรของฉัน
Bloodbath. Enemy has been defeated.
โอ้ยเทนอีกแล้ว
An ally has been defeated.
เทนอีกแล้วเป็นอะไรกับเทนวะเนี่ย
Team has destroyed a tower.
อยากจะถามเทนก่อนว่าเทนมันเป็นอะไรกับเรา เอาฉันอีกแล้วอ่ะ เกมนี้ไม่น่าจะจบง่ายๆนะทุกคน เพราะดูจากทรงแล้ว
Ally has been defeated.
ดีมาก รู้สึกเย็นดีจัง
เราไม่อยากอยู่ใกล้เทนอะทุกคนจริง
มังกรเจริญรุ่งเรือง
Shut down! An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Dominating.
สกอร์อย่างสวยเลยฉัน สกอร์ไม่ได้แจก
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
โคตรแรงเตี๋ยวเซียน สวยเพื่อนนั้นป้อมเลยเพื่อน
โหดเกิน
ไอแวน ไอแวน
Double kill.
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
เทนเกิดแล้วงานเข้า
ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
ไม่อยากสู้เทนอ่ะทุกคน มันชอบดัน ไม่ใช่ออกทอยอ่ะ ออกไฟออกทอยแล้ว
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอยู่
ปาน้ำแข็งดักก่อน
Legendary!
ดักไม่ได้อีก
Legendary!
ตีไม่เข้าเลยอ่ะ เอาไงดีวะตีไม่เข้า
An ally has been defeated. Shut down!
โอ้ย
An enemy has been defeated.
คิดเจ๋ง ชีฟ
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรือง
เกือบโดนลำไทยแล้ว
ทำให้ข้าตื้นตันใจ
Your team has destroyed a tower.
ไม่กล้าเข้าเยอะอ่ะทุกคนจะตุยเย่ แม่งถึกเหลือเกินเทน
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
An ally has been defeated.
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้อะไรเนี่ย
ถอย ได้เลย
ว่าตายว่ะ
An ally has been defeated.
นั่น เข้าไปเดี๋ยวแล้วทำไมจะไม่ตาย ถึงฉันจะเป็นเมจแต่ฉันก็จะไม่ช่วยอะไรไม่ได้มากเลย เคนคุงช่วยหน่อยได้ไหมโอ้โหโคตรสโลเลย เพื่อนล้มตุกล้มกลุ่ม ถ้ามันออกก่อนสะท้อนมันก็แย่แล้วล่ะ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืด
Defeated. Your tower has been destroyed.
การป้อมที
Defeated. Double kill.
เออ มันเป็นอะไรกับเคนวะเนี่ยเคน
Shut down. An ally has been
ไม่ไหวแล้วล่ะ
Your tower
ยอมแพ้กับเคนละ
destroyed.
มันแรงเกินอ่ะแล้วตีไม่เข้าเลยเราอ่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ออกจากเกาะนี่
กลับไปกันบ้านก่อน
ไหวปะวะเพื่อน มันเอาป้อมเขาขนาดนั้นนะ
เราจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่ออยู่ด้วยกัน
ออกป้องกันฐานะดีไหมวะทุกคน
ระวัง Dark Slayer ให้ได้เลย ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
งานเข้า
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
An ally has been defeated.
โอ๊ย
Enemy double kill. Enemy triple kill.
ไม่ไหวแล้ว
An enemy has been defeated.
ถึกเกิน มันไม่ไหวอะทุกคนเราตีไม่เข้าอ่ะเทมันถึกเหลือเกินอ่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า รวมตัว
ถือชิปเป่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย
You have been defeated.
รวมตัว
มันหนืดอ่ะทุกคนตีไม่เข้าอ่ะ ถ้าก่อนเขาไม่ยอมอ่ะ
Back. Shut down.
Enemy ultimate.
เข้ามาป้อมเราได้แล้ว
An ally has been defeated.
ทำคลิปอยู่ แพ้ก็คือแพ้เลยวะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Shut down.
ไม่ไหวแล้ว
Enemy double kill.
บ้านเราถูกโจมตี เมื่อใดที่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง เมื่อนั้นเราจะได้พบกัน
โอ้ย โอ้ยถึกเกิน
ถูกโจมตีถูกโจมตี
ไม่ไหวโว้ย ตอนเนี้ยมันมีเทนอยู่อะมันทำให้เราเป็นอุปสรรคกับปัญหาว่ะ ยูเอะก็น่าเบื่อเว้ยทุกคนแบนเทนแบนยูเอะไปเลยถ้าในแรงอะ ในใจเราคืออะแบนยูเอะกับแบนเทนมากเลยอะ <sighs> เหนื่อยสุดจัด
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
คลิปนี้ก็จะยาวหน่อย
Enemy double kill.
Infinite Slayer has been defeated.
You have defeated an enemy. Enemy onslaught. Enemy double kill.
โอ้ยเหนื่อย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
พอแล้วทุกคน มันแรงกันเหลือเกินว่ะ เทนก็ถือชีพเป่งเลย